สัปดาห์ถึงสองสัปดาห์แห่งการค้นหาทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ของตัวเองชัด หันไปดูโลก ว่าโลก ในสมมุติต่างๆที่มันซ้อนระบบครอบงำกันขึ้นมา สับสนอลหม่านวุ่นวาย ในวัฏจักรต่างๆที่ศาสดา กษัตริย์ นักปราชญ์ ผู้นำ อุดมการณ์ชนทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ ตายไป มากมายในประวัติศาสตร์ เปลี่ยนโลกนี้ได้ไหม มันเปลี่ยนให้มันเป็นสุขสถาพรได้ไหม ใครพยายามสร้างโลกคือสร้างสิ่งสมมุติ คือสร้างคุก และคุกโลกและสิ่งสมมุติเป็นทุกข์ นะ เป็นทุกข์ คุณจะทำดียังไง ก็ยังทุกข์ ดีก็ด้วยทุกข์ ชั่วก็ด้วยทุกข์ ที่จะหลุดออกไปจากทุกข์มีแต่ความบริสุทธิ์เท่านั้น งั้นใครที่กำลังติดดี เมาดี ถามตัวเองว่ามีมนุษย์สักกี่คนในโลกที่เข้าใจความดีของเรา มนุษย์ที่เข้าใจความดีของเรานั้นกตัญญูต่อเราสักเท่าไหร่ มนุษย์ที่กตัญญูต่อเรานั้นมีสักกี่คน ที่ทำด้วยความเป็นธรรมแท้ ไม่ทำเพราะความจำใจ และมนุษย์ที่มีธรรมนั้นมันมีสักกี่คนที่ลงตัว คุณลองกรองดูนะครับ กรองดูคุณจะเหลือน้อยนิดจริงๆ ส่วนใหญ่ ที่เหลือน้อยนิดนั่นก็คือพระอริยบุคคลหมด ในสัปดาห์นี้ดูทุกข์ตรงตามความเป็นจริง ของตัวเองนะ ดูของตัวเอง ส่องออกไปดูของคนอื่นก็กลับมาดูของตัวเอง ดูอยู่นั่นแหละ ดูอยู่นั่นแหละ ดูก้อนชีวิตนี่แหละ ดูก้อนชีวิตของเรา มันเป็นก้อนกรรมก้อนใหญ่ เอาแค่ร่างกายของเราเนี่ยมาเดินดูไม่ให้ไปไกลกว่านั้นนะครับ ไม่ออกไปนอก พวกซิกเซนส์ ที่มีความสามารถทางจิตในระดับสูงแล้ว มาอยู่ในห้องนี้ ไม่ต้องส่องออกไปดูเรื่องคนอื่น ส่องดูกายใจตัวเอง และสัปดาห์ครึ่งนี้ ให้รู้ว่าร่างกายคือก้อนทุกข์ที่เดินได้ คุณกล้ามองตรงๆไหมล่ะ หิวก็ทุกข์ อิ่มก็ทุกข์ ร้อนก็ทุกข์ หนาวก็ทุกข์ ง่วงก็ทุกข์ นอนจนมึนก็ทุกข์ เจ็บปวดเมื่อยเหนอะหนะตัวโล่งโจ้งอะไรก็ทุกข์หมด เรากำลังปนเปื้อก้อนทุกข์ ปนเปื้อก้อนทุกข์ ลูกก็คือก้อนทุกข์ก้อนน้อยๆที่เป็นสายโยงใยออกจากก้อนทุกข์หลักของเรา ก็ไปปนเปื้อก้อนทุกข์อีกชุดทุกข์หนึ่ง ที่ใจเราไปยึดเอง เรียก ยึด ครับว่าลูก ที่เมื่อก่อนก็ไม่มีนะ นะ เรามาวิจัยเชื้อโรคกัน ตอนนี้เนี่ยยังไม่ให้เห็นตัวเชื้อโรคหรอก แต่ให้เห็นอาการเจ็บป่วย คุณเป็นไข้หวัดใหญ่ อาการคือหนึ่งมีน้ำมูกไหล คุณยอมรับไหมว่ามีน้ำมูก สองตัวร้อน ยอมรับไหมว่าตัวร้อน นะครับสามไอ ยอมรับไหมว่าไอ เห็นไหมฮะ สี่เจ็บคอ ยอมรับไหมว่าเจ็บคอ ผมให้คุณเห็นอาการนะ เห็นอาการเรียกว่าทุกขอาการ ผมยังไม่ให้คุณดูตัวเชื้อ อย่าลัดขั้นตอน ทำไปเน้นๆ แน่นๆ ไปทีละสเต็ป เอาชัดๆก่อน นะ เอาชัดๆก่อน เห็นอาการของโรค เป็นหมอใหม่ คุณไม่ต้องส่งแลบเพื่อเอาสปูตุม เอาเสมหะไปตรวจเชื้อไม่ต้อง คุณดูก่อน โอเคมาหาคุณด้วยไข้หวัดใหญ่ หนึ่งตัวร้อนจีเลย คออักเสบ ในน้ำมูก คัดจมูก ไอ นะครับ นะครบหลายอย่างเลย เนี่ย ให้ดูแค่เนี้ย ให้ดูแค่อาการของโรค ยังไม่ให้ดูตัวเชื้อ ดูไปนะ ดูไปสบายๆ ดูตอนสงบ อย่าไปดูตอนเครียด ดูตอนสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเรามาดู ถอยออกมาแล้วมาดู สงบมากเกินไปก็ดูไม่เห็น สงบมากดูทุกข์ไม่เห็นนะครับ ต้องไปดูอีกแบบหนึ่ง เอาสงบพอประมาณ สงบพอยังคิดได้นะครับ ใคร่ครวญได้ ก็ใช้ได้ละในการดูทุกข์ ดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะถามว่าอะไรเป็นเชื้อทุกข์ คุณเห็นอะไรเป็น เป็นรากสำคัญของมัน ฝีมันต้องมีหัวใช่ไหม นะครับ คุณเห็นอะไร นะ โดยสรุปนะ เพ่งเข้าไปในกายตน เข้าไปในกายคนอื่น ในความเป็นทุกข์ และยอมรับทุกข์ทุกรูปแบบ ใช้ฌาน ที่คุณฝึกมาจนดีนะ เพ่งเข้าไปดู ดูนะ เพ่งเข้าไปดูในตนเองแล้วก็คนอื่น ในกาย สอง คุณเพ่งเข้าไปดู ในความรับรู้ ความรู้ที่เรียกว่าวิญญาณของคุณและคนอื่น เวลารู้แล้วมันทุกข์ไหม รับรู้แล้วมันทุกข์ไหม ผลของความรู้ที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งทุกข์ไหมเห็นให้ชัด และคุณยอมรับไหม เพ่งไปดูความรู้สึกตนและคนอื่นว่าทุกข์ไหม เพ่งไปดูความจำของตนและคนอื่นมันทุกข์ไหม ทุกข์ ทุกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมทุกเรื่องไหม เพ่งไปดูความนึกคิดปรุงแต่งว่าทุกข์ไหมนะครับ แล้วก็เพ่งไปดูภาวะโดยรวมของตนและคนอื่น ภาวะของความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง นักธุรกิจ เป็นผัวเป็นเมียทุกข์ไหม ในเวลาไปงานศพก็เพ่งเข้าฌานแล้วก็เพ่งดู ความตายมันทุกข์ไหม ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนแรกคลอด การเกิดมันทุกข์ไหม และของเราและคนอื่นทุกข์ไหม งานเด็กนโมเนี่ยไม่ได้กินก็ร้อง ปวดท้องแรงๆก็ร้องครับขี้ไม่ออกก็ร้องลูกชาย ดิ้นอยู่นั่นนะนอนนานๆก็ไม่ได้นะมันปวดตัวเด็กเพราะว่ามันเริ่ม เริ่มขยายร่างกายมันเริ่มขยายอ้วน ปวดต้องลุกต้องเปลี่ยนอิริยาบถเอาให้แช่อยู่ที่เดิมไม่ได้เลย ทุกข์นั่นน่ะขนาดยังไม่มีหนี้ไม่มีสินก็ยังทุกข์ของเขา เป็นทุกข์โดยธรรมชาติ เนี่ยถ้ามันสุขมันมันคงไม่ร้องไห้นะครับ ให้ดูแบบนี้แล้วก็ย้อนมาดูที่เรา เราก็พลิกเหมือนเด็กมันพลิกกันแหละพลิกตัวเวลาเรานอน เราปวดเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำปวดท้อง เราหิวเราก็ต้องอยากกินกระหายก็อยากดื่ม ร้อนก็อยากเย็น เย็นก็อยากอุ่น เราทุกข์ ไม่ได้ต่างกับเขา ดูตรงๆเพ่งในฌานอย่างน้อยฌานหนึ่งในความสงบที่พอคิดได้ ดูทุกข์ไม่ต้องเข้าฌานลึกนะ ไม่ต้องเข้าความว่างบริสุทธิ์ไม่ต้อง เพราะในความว่างบริสุทธิ์ไม่มีทุกข์ให้ดูเห็นไม่ได้ เอาแค่จดจ่ออยู่ และเบิกบานพอคิดได้พอนะครับ ถอยออกมา เอาหนึ่งสองสามพอ เอาหนึ่งสองพอสามก็ยังไม่ได้เพราะสามเป็นสุขไม่เห็นอีก มันจะหลบ ไม่เอาหลบ งั้นซิกเซนส์ทั้งหมดเอากลับมาเพ่งดูความทุกข์ให้อยู่ที่หนึ่งกับสองพอ นะ เพ่งเข้าไปดูไม่ต้องมีบัญญัติ ไม่ต้องคิดตึกตองอะไรมากเหมือนเรานั่งดูทีวีไม่คิดตาม นั่งดูพัดลมหมุนไม่คิดตาม หรือขี่มอเตอร์ไซค์ อารมณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมองไป แล้วสิ่งตามันมองเห็นสิ่งข้างๆค่อยๆผ่านไปผ่านไปแล้วเราไม่ได้จดจ้องเหมือนกับเรามองมองถนนอะไรมากนะครับผ่านไปเราไม่ได้คิดตามไม่ได้คิดที่จะหันซ้ายหันขวาไปดูสิ่งรอบข้าง เอาปรมัตถะเพ่งความจริง ถึงจะเกิดปรากฏการณ์ที่เข้าใจที่ไม่เป็นภาษาขึ้น ในไอปรากฏการณ์นี้จะถอน ความทุกข์ได้ เบื้องต้น ฉะนั้นเราเห็นทุกขอาการก่อน จังหวะที่เรายอมรับว่ามันเป็นทุกข์ ทุกข์จะลดลง ทุกข์จะลดลงง่ายๆ แล้วในขั้นอื่น เราจะเรียนกันต่อไป ว่าทำยังไงเราจะเห็นเชื้อโรค เราจะจัดการกับเชื้อโรคอย่างไร ความไม่มีเชื้อโรคมีไหม และมันดีกับเรามากเพียงใดจะเป็นขั้นๆต่อไป แต่เอาขั้นนี้เนี่ยก็ยากมากนะครับ ขั้นแรกแผ่ยาก ยากที่สุดอยู่ที่ตรงนี้ ที่เหลือง่ายหมดเลย ที่เหลือเนี่ยกิ้ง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 ไปนะครับ เพราะใจมันรู้แล้วว่าอะไรมันดีกับเราที่เหลือมันจะอยากทำ นะ ใช้เวลาเช้าตรู่แบบนี้ ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะ สวดมนต์ เสร็จแล้วทำสมาธิ เสร็จแล้วกลับมาดู ถึงที่เราทุกข์ มองมันทุกมิติ พอเราจะไปทำงานทำการ เราก็หยุดโปรแกรมการพิจารณาทุกข์ซะ และพยายามเร่งทำความสงบ ทำใจให้เป็นความเบิกบานเป็นสุข รับการเดินทางไปทำงาน การอยู่ที่ทำงาน ซึ่งการดูทุกข์เราจะดูเฉพาะในฌาน ฌานต้นๆนะครับ หรือใช้เวลาว่าง ที่เราจะไม่บีบเค้น ในเรื่องอื่นๆเอามาดูมัน แต่ถ้าเราทำงานเราขับรถไม่ต้องไปคิดเรื่องทุกข์ยังไม่ต้องคิด นะครับเอาไว้ตอนเช้าตรู่หรือว่าตอนที่เราว่าง เราจะใช้เวลานั้นในการนั่งพิจารณามัน ให้มันได้เนื้อได้หนังในช่วงเวลาที่เรามีสมาธิ นะ เรายังอยู่ในบทเรียน บทแบบฝึกหัดแห่งการดูทุกขภาวะ แบบฝึกหัดแห่งทุกขญาณ เราจะไม่ดิ้น ไปหาความลวงที่ว่าโลกเป็นสุข แต่เราจะอยู่กับการเห็นให้ชัดว่าโลกเป็นทุกข์ อยู่กับการเห็น ให้ชัดตามที่พระพุทธเจ้าพูดว่าทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป อยู่กับบทที่หนึ่งของอริยสัจ เราจะต้องอยู่จนกระทั่งใจยอมรับว่ามันทุกข์ทั้งหมด กายใจนี้ทุกข์แน่นอน คนข้างนอกที่เราเห็นเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น เราเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้น คือรวมอยู่ในความเป็นทุกข์ เห็นจนกระทั่งเหมือนแก้ว ที่เห็นว่า เหมือนคุณแก้วที่เห็นว่าเคยเห็น ว่ามันทุกข์ ยอมรับมันความเครียดต่างๆไม่มีเกิดเป็นใจยิ้มขึ้น คือมองทุกข์ด้วยความไม่เครียด ให้มาถึงภาวะตรงนี้ มองทุกข์ด้วยความที่มีใจยิ้ม รู้ว่ามันทุกข์แต่มันไม่เครียด และยอมรับอาการแห่งความทุกข์นั้นชัดนะครับ มาให้เห็นตรงนี้ แบบฝึกหัดนี้คือทุกขญาณ ทุกขญาณะเพื่อดูอาการทุกขภาวะ ส่วนใครยังไม่รู้ว่า ต้องทำอะไรยังไงก็ฟังเสียงเก่าๆขอจากแอดมิน เดี๋ยวคุณศักดิ์ลี่หรือว่าคนอื่นๆแล้วก็จะส่งเสียงไปให้เป็นการส่วนตัวเพื่อไม่ให้รกห้องกลาง หรือเข้าไปฟังในเพจ Facebook พลังจิตวิญญาณกุญแจสู่ทางออกเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเข้าใจว่า วิธีการสาวกลับ การดูดูอะไรดูเพื่ออะไร นะ ยังอยู่กับแบบฝึกหัดการดูทุกข์ ดูไปจนใจมันยอมรับว่าทั้งหมดมันทุกข์จริงใจมันยอมรับและไม่ค้านสัจธรรม อยู่แค่ตรงนั้น ดูในฌานเท่านั้นดูในความสงบตอนเช้าตรู่เท่านั้น หรือตอนว่างจากหน้าที่การงานจากทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะขับรถถ้าจะไปส่งลูกถ้าจะไปทำงานไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้ เราจะเข้าสมาธิแล้วดูมันในตอนตีสามตีสี่ตีห้าเท่านั้นนะครับ นะ ผมเปลี่ยนแปลงเวลามาเทศ บางทีผมจะเทศเช้า แต่วันไหนถ้าผมมีหน้าที่การงานความการเทศเช้านั้นจะเปลี่ยนไป อาจจะไปเทศใน เพจพลังจิตวิญญาณกุญแจสู่ทางออกในตอนค่ำนะครับในตอนดึก หรือเทศในระหว่างวัน แค่คุณตั้งอธิษฐานขอให้ได้ยินเสียงผมไว้ตั้งอธิษฐานขอให้ไม่คลาดจากข้อมูลสำคัญต่างๆที่จะเติมเติมเต็มของตัวเองนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่มาเทศตรงเวลาเป๊ะๆ ก็ขอให้เกาะ เกาะห้องนี้เอาไว้นะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจริงๆหลายๆคนอย่างแก้วอย่างหลายๆคนเนี่ย แล้วก็ไล่ดูคลิปเสียงของผมรวมทั้งติดตาม ย้อนหลังในเพจพลังจิตวิญญาณแล้วนั่งฟัง สาระจะไม่ได้มาเป็นแบบใส่จานมาให้ แต่จะยังอยู่ในหมวดหมู่นี้ และหมวดหมู่นี้ก็คือทุกขญาณทุกขญาณะทุกขภาวะอาการนะครับ มีคนถามผมส่วนตัวว่า ในขณะที่ดูทุกข์เนี่ยเพื่อที่จะให้อินกับมันคือการที่เราดิ่ง ไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวทุกข์ใช่ไหมคะอาจารย์คำตอบคือไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เราจะอยู่เป็นผู้รู้ผู้ดูความทุกข์ ให้ความทุกข์อยู่ส่วนทุกข์ ใจเป็นผู้ดูอยู่ส่วนใจเป็นผู้ดู ไม่ใช่เอาใจไปขมำในทุกข์ ทั้งที่ทุกข์อยู่ในใจนั่นแหละ แต่แยกใจหนึ่งแยกจิตออกมาดูความทุกข์ที่เป็น ที่เป็นผลรวมที่มันเกิดการแสดงตนอยู่ในความในในก้อนใจนั้น แต่ไม่ใช่เราเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ เราทุกข์ใช่แต่จะมีเราอีกอันหนึ่งมาเป็นผู้ดู มาเป็นผู้ดูความทุกข์ นะถ้าทำแบบนี้เราจะไม่หัวขมำ และทำแบบนี้เราจะไม่เจ็บตัว เราไม่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์เราจะเป็นผู้ดูปรากฏการณ์ของทุกข์ เมื่อไหร่ที่ดูความทุกข์โดยการแยกตัวเองมาเป็นผู้รู้ผู้ดู ความทุกข์ใจเป็นคนดูอาการของทุกข์ เป็นผลที่มันเกิดและส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นแล้ว มันมักจะเกิดขึ้นแล้วเราดูผลของการเกิดขึ้นแล้วนะครับผลของอดีต เมื่อแม้แค่มันเป็นปัจจุบันมันก็เป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นแล้วแบบใกล้ๆ หนึ่งถึงสองวินาทีทุกข์นั้นเกิดขึ้นแล้วแล้วเรามองมัน ต้องมองอย่างที่ใจเป็นผู้รู้ผู้ดู ความทุกข์จะไม่บีบเค้นเรา เราจะเห็นอาการเหมือนกับใจยิ้มอย่างที่แก้วเห็นนั่นแหละ ไม่บีบเค้น และเกิดความยอมรับได้ง่าย ใครที่ดูไปสักพัก ดูไปสักพักแล้วเกิดความรู้สึก ว่าใจมันยอมรับทุกข์ มันยอมรับว่าโลกธาตุนี้ทุกข์ทั้งหมดเนี่ย เราทุกข์คนอื่นทุกข์ แล้วก็เกิดผลบางสิ่งบางอย่างกับจิตใจ จะในทางอะไรก็ตามทางร้ายหรือทางดีอะไรก็ตามหรือเกิดเป็นข้อคำถามใหม่ของจิตใจอะไรก็ตามขึ้นมา ให้ inbox มาหา แล้วก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับใจของตัวเองนะครับ แต่ให้ดูไปชัดๆก่อนนะ เมื่อวานผมเพิ่งบอกรายละเอียดอย่างละเอียดไปในเพจจิตวิญญาณถึงวิธีการดูการสาว การยอกย้อน ก็คือบอกกลไกในการวิปัสสนาโครงสร้างทุกข์นะ บอกไปแต่พวกเราจะอินหรือเปล่าผมไม่สนใจนะครับไม่สนใจว่าพวกเราจะเข้าใจไหมเพราะว่า ผมไม่ให้เข้าใจด้วยการจำ ผมไม่ให้เข้าใจด้วยการใคร่ครวญคำพูดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมให้พวกคุณดูของจริงเอง คุณต้องเจ็บคอเองและเห็นการเจ็บคอของตัวเองเห็นต่อมทอนซิลอักเสบของตัวเองนะครับอ้าปากดูในกระจกเหมือนอย่างที่ ที่เราคุยกันในเพจเมื่อคืน ดูไปสักพัก จนมันนิ่งสนิทหันซ้ายหันขวาไม่มีอะไรทุกทุกทั้งนั้นและยอมรับ ยอมรับแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณจะรู้วันที่คุณยอมรับคุณจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณเท่านั้นที่รู้ และสามารถที่จะ inbox ส่วนตัวหาผม เพื่อเล่าและแบ่งปัน ไม่ต้องคิดปรุงแต่งขึ้นมานะครับใครคิดปรุงแต่งขึ้นมาผมรู้ ผมจะรู้ว่าคุณคิดปรุงแต่ง ทำไมผมรู้เพราะผมเป็นคนที่มีความสุดยอดในการคิดปรุงแต่งและติดอยู่ในโลกของความคิด คนเรียนสูงทั้งหลายมันคิดคิดเยอะมันปรุงแต่งมาก นั้นใครปรุงแต่งมา ผมรู้หมด นั้นผมอยากจะ ให้ดูซื่อๆนะครับ มีจิตที่เป็นความซื่อตรงที่เรียกว่าอุชุตา อุชุกตา ดูอย่างซื่อๆให้ต้องปรุงแต่ง นะเราปรุงแต่งกันมาเยอะแล้วแล้วเราก็ เจ็บปวดกับการปรุงแต่งของเราทั้งชีวิตนี่แหละ เราจะดูสิ่งเหล่านี้ด้วยปรมัตถญาณ ญาณแห่งการไม่ปรุงแต่ง เราจึงจะสัมผัสภาวะ อันไร้การปรุงแต่ง ซึ่งเป็นสภาวะที่ เหนือโลก เริ่มต้นๆจากการไร้การปรุงแต่งในการดูซื่อๆนะครับ